สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ้งความร้านเค้กต้นตอดราม่าปากแซบหลังเปลี่ยนเบอร์มั่วทำโดนทัวร์ลงจากกรณีดราม่าร้านเค้กออนไลน์ตอบแชทลูกค้าโหดทำเอาชาวเน็ตอึ้งไปตามๆกันว่าแบบนี้ก็ได้หรือจนกลายเป็นที่พูดถึงกันชั่วข้ามคืนก่อนที่ชื่อร้านเค้กนี้จะติดเทรนด์ทวิตเตอร์และแฉกันเดือดซึ่งเจ้าของร้านเค้กได้ออกมายอมรับว่าเป็นคนใจร้อนและพยายามขอโทษลูกค้าแล้วล่าสุดกลายเป็นประเด็นอีกเมื่อมีผู้เดินทางไปแจ้งความเนื่องมาจากผลกระทบจากร้านดังกล่าวซึ่งมีการนำเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ไว้แทนเบอร์ของตัวเองโดยที่ผู้ถูกนำเบอร์โทรศัพท์ไปใช้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านแต่อย่างใดโดยผู้ร้องทุกข์ระบุว่าเพจเค้ก Homemade by Me and Mom ได้นำเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเบอร์ดังกล่าวเป็นเบอร์ของผู้แจ้งความและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้มีเบอร์ผู้อื่นโทรเข้ามาหาผู้แจ้งความจำนวนมากจึงประสงค์ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานทำให้เรื่องดังกล่าวกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์อีกครั้งท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ